จ้าง ช่างมาทำงานแต่เช้าถอดน็อตสามตัวยังไม่ได้เลย แย่มากแย่มาก
ได้ผมมายกแป๊บเดียวจับไม่ถึง
เนี่ย
ไม่ถึงสองวิชนเลยลูก
ครับดีแม็กมาแต่ทำงานไม่ได้เรื่องอะไรเราเลยดิเอ้ย All New ไม่ใช่ดีแม็ก
ให้ผมขอตังค์หน่อยเชฟเชฟดิ
ผมต้องผมต้องไปตามช่างอีกคนมาเติมน้ำมันเกียร์ให้ดูดิโอ
ไม่ต้องบอกเชฟ้ดิขับเชฟมา
ตายเลย
ไปกินข้าวที่ไหนไปหาเด็ก
เชื่อมเชื่อมถ้อยเสียก็ไม่ได้เรื่องอะไรเราเนี่ยตรงนี้เชื่อมก็ไม่เรียบร้อยถ้อยเสียเดี๋ยว
เออ ใช่หรอแกไปกินข้าวแกไม่กินข้าวหรอกแกไปหา
เออ ไม่ ไม่ทาสีหน่อยว่าถ้อยเสียน่ะ เออ ไม่ทาสีหน่อยว่าถ้อยเสีย ไหนไปฉายเห็นไปฉายผมไหม
แยกเออเด็กพ่อ
ต้องไปเสียที่หมดตัวพอดีอ่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วครับ
เอาหมดละ
น้ำมันเกียร์แล้วครับ
ฮะ
เอ้ย งานแย่ เดี๋ยวถ้อยเสียครับ กากบาทเข้ากลาง ใหม่แล้ว ช่าง ช่าง ไหนช่างอยู่ไหนอ่ะ อ่ามาดูนี่ก่อนเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เราบอกแล้วดิมาสามคนเห็นไหม ถอดออกลุงใส่ผิด ไอ้ตัวเมียอยู่ข้างนี้ครับ
แม่อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ครับใส่ผิดข้างถอดไหม ผมบอกแล้วยายผมเช็ค
ไหนครับ
ใส่ผิดข้างกับช่างอะไอ้ตัวเมียฝั่งตัวผู้อยู่ฝั่งนู้นครับ อย่าเถียงผมผมมาจากศูนย์มิซูบิชิ
ผมถอดมาจากอย่างนี้แหละ
อ๋อไม่ใช่เราผิดอยู่ข้างนู้นตัวนู้นอ่ะ
อ่ะผิดก็ใส่ไปฝั่งนู้นอ่ะย้อนอ่ะถอด
ถอดดูตัวเดียวก่อนดิถอดตัวเดียวดูก่อน
พอนั่นจะใส่
ไม่ถอดดูตัวเดียวก่อน
ใส่ตัวเมียไม่ถอด
ได้ไหมไหน
ถอดไปเกลียวก่อน
แต่ว่านั่นมันก็ใส่ได้ครับเวลาใส่
ผมดูก่อนดิ
ไม่ใช่นะพี่
ตัวเมียเสร็จ
มันน่าเกลียดมันโค้งเกือบถึงนี่ผมลองแล้ว
ฮะใช่บ่
ใช่ครับ เชื่อผมนี่
แน่ใจนะ
เพราะเพราะน็อตนี่มันยาวมาถึงนี่
ส่วนมากถ้าเป็นส่วนมากมันก็เอาตัวผู้ขันมาตัวเมียค้ำตรงนี้แต่ตัวนี้มันไม่ได้ค้ำ
ไม่ถอดดูตัวหนึ่งดิ ผมถอดตัวเดียวผมไม่ค่อยเชื่อใจใคร
สิบเจ็ดกับสิบสี่ครับ
ตัวเดียว เอาอะไรมาค้ำอ่ะ เอาแจใหญ่ได้ไหมอันนี้ไม่ออกล็อกโอ้แรงเยอะ
ไป หืมแรงครับพวกนี้ไม่ได้
เออถอดมาครับ
ทำงานทำอะไร ทำงาน ออกกำลังกายอย่างเดียว
แล้วเชื่อมถ้อยเสียก็ไม่เรียบร้อยดูดิมีรอยตะปุ่มตะป่ำเลย
แต่เขาก็ฝีมือนะพี่จ่า
ไม่รู้ใครเชื่อม
โอ้
รู้ช่างไหนเชื่อมผมว่า
คนคนเชื่อ คนก็ฝีมือนะไม่เสียดถือว่าสุดยอดนะเสื้อข้างนอกมา
ผมว่าผมว่า ไม่ไม่
เออ
ใส่ข้างใน
ผมว่า
มันใช้ไม่ได้
ผมว่าอูนี่ไม่เอาแล้วไม่เชื่อมเชื่อมไม่สวย
ใช้ไม่ได้ครับเชื่อมแย่มาก
ผมว่า
ใช่อูนี่เชื่อมไม่สวยไม่เอา
วัน ไม่วันหน้าไล่ออกเลยคนทำงาน
ไล่ออก
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นเกล็ดปลาเหรอ
เนี่ยครับ
เอาอะไรเอาเกลียวออกเอาแหวนออก
ไม่ ไอ้นี้ไม่ใช่เกล็ดปลาอันนี้ไอ้ไอ้เกล็ดกบ
เอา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 นี่ออกก่อนดิเอาเอาไอ้ไอ้นี่แหวนสปริงออกก่อน
เออออกไม่ได้
ไหนเอามันนี่ส่องไฟดู
เอาเสียให้ดูเลยครับ
ไม่ส่องเออเดี๋ยวผมเสียบเอง
อ้าว
อย่างเงี้ยถูกต้องครับ
เอาอย่างนั้นบอก
ครับเนี่ยเนี่ยนี่มันเข้าไปนี่เห็นไหมมันเข้าเต็ม
อ๋องั้นเขาก็ทำอย่างนี้มาก็
อย่างเงี้ย
โอ
ลอง
อย่างว่า
เคอาขันมาขัน
ใส่แหวนก่อนไม่ใส่แหวนก่อน
นี่ไงเหรียญ
ไม่ใส่แหวนเข้าไปก่อน
เอาฝั่งไหน
ถอดออกใส่แหวนเข้าไปเนี่ย
ข้างหลัง
ทำเหมือนวีโก้น่ะใส่แหวนเข้าไปแม่นแล้วเอออย่างงี้แหละ
ตัวนี้ไม่ต้องใส่เหรียญหรอ
ใส่อันนี้ไม่ต้องใส่
เอามันบอก
ในดูน็อตเลยมีตัวเมียไม่ได้ดูแหวนมันไม่มีบ่
อย่างนี้อย่างนี้
มันไม่สวย
ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยสวยแล้วแต่พี่จ่าเด้อจ่าให้
จะถอดมาอย่างนี้ก็ถอด
ไหนส่องไฟดูดิ ส่องไฟดูไฟฉายดู มันมีมุมไหมเนี่ยมันมีหลุมไหมมีหลุมไหม
ไม่มี มีหลุม
นี่มีหลุมอยู่เห็นไหม
มีหลุมมีแต่ไม่มีเป็นอันนั้น
ไม่มันมันมีหลุมเห็นไหมเนี่ยเออมีหลุมมันต้องมีเหตุผล
ครับผมเห็น
ไม่งั้นมีสองคนใส่ผิดไม่ผมกับท่านเนี่ยผิด จริงไหมลุง อย่าเท้าเซเอลดิฮะ อะไร
ตกน้อง
ฮะ
ตกน้องตกรอย
อะไร นี่ดูมันมีหลุมอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหลุมอ่ะถ้าใส่นี่เข้าไปหลุมไหม เข้าหลุมไหมเข้าไหมช่าง
เข้าอยู่
ฮะ
เข้า
ไอ้ไหนสวยกว่า อ้าว
ถ้าถ้าผมผมก็เอาเก็บไว้ข้างในสวยกว่าข้างนอกแล้ว
ฮะเอาลองลองสลับดูอีกทีเนี่ยเอาสลับดูเมื่อกี้เนี่ยเอา
ผมก็ไม่เหมือนกัน
ลองสลับแบบที่ท่านว่าเลย
ครับ
เอาไปใช้สองได้มองไม่เห็น
อ่า
นู่นตกโทษที่ตกเอาเอาเก็บแหวนมา
ไหนหรอวิ่งไปไหน
นี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่นกระดาษ
มันขา
กระดาษกระดาษบนกระดาษ
ไหนส่องดูหลุมไหมไอ้ส่องส่องไปฉายดูหลุมเอา
อ่าครับผม
ใส่แหวนเข้าไปดิสวยไหม
เข้าเหมือนกันสนิทเหมือนกัน
ไหนมือออก มันจะเข้าที่ไหนเราดูดิเข้าไหมน่ะอย่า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 เข้าไหมน่ะ
โอ้ย
เฮ้ยตอบความเป็นจริงดิ
นี่นี่พี่จ่า
มันเข้าไหมน่ะแหวนน่ะ
อ๋อมันไม่เข้าจะขันไปมันก็จมมันเหมือนกันปากแหวนสนิทเลย
มันจะพูดอย่างนั้นไม่ได้แหม
เอาถอดให้ก็ได้ครับไม่มีปัญหา
งั้นถุงยางก็ใส่ถุงก๊อบแก๊บได้สิทำไมต้องใช้ถุงยางล่ะเออเดี๋ยวก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาดเนี่ยวิเคราะห์ก่อนเนี่ยใส่นี่ตัวหนึ่ง ใส่แหวนข้างนอกออกมาดิเออ ใส่เข้ามาใส่แหวนเนี่ยใส่แหวนก่อน
ครับ
ไอ้น็อตเนี่ยไม่ใช่น็อตมัน ส่องไฟฉายดิ ส่องไฟฉายนะ แล้วใส่อย่างนี้เหรอไหนดูน็อตเมื่อกี้ดิไหนน็อตเอาน็อตมาใส่ดิน็อตมันอะ เอาใส่น็อตฝังเข้าไปเอามือออก เป็นไงอย่างนี้ work กว่าไหม
เอายังไงเอาที่พี่จ่าพูดนั่นแหละผมใช้ไงก็ไม่ work หรอก
ไม่ใช่มัน มันมันไม่ใช่ไงเออใส่แบบวีโก้ไป ใส่อย่างนี้แหละเอา
เอายังไง
ถอดออกใส่เข้าไปส่องไฟอย่างนี้เนี่ยมันกล้องมองไม่เห็น ส่องไฟอย่างนั้นเออใส่ตัวเมียไป อย่างเงี้ยถูกแล้วไอ้น็อตเนี่ยมันไม่ใช่น็อตมันไงมันยาวเกินเนี่ยน็อตเนี่ย แต่มันไม่ชนช่างมันเอางี้แหละถูกแล้ว อืมอย่างเงี้ยถูกอันนี้มันมันต้องกอดตัวนี้ให้แน่นไม่งั้นไม่ได้หรอก ถ้า four wheel น็อตนี้น่าเป็นน็อต four wheel มากกว่าช่างน่าจะเอาออก
เห็นใช่ไหม
มาไฟฉายมา
เห็นให้เลย
เอาก็คันดูก่อนดิเอออย่างเงี้ยถูกต้อง เงี้ยถูก หินเจียก็มีตัดออกหน่อยไหมน็อตอ่ะ
แล้วแต่
เฮ้อเฮ้อ ท่านต้องเอาเอาไอ้สิบเจ็ดยาวๆอ่ะเจ็ด
จับเลยใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยสวยงามไหมนะเนี่ยสวยงามกว่าเอาถอดไปถอดสลับเลย
เอาทำไมคันนู้นไปทางนี้อ่ะ
ตัวไหน
อ่าคันนู้น
คันไหน ไหนมองเห็นที่ไหนไหน
คันนิสสัน
ไหน
ไม่อิสุไม่หันมาฝั่งนี้สุสองคันอ่ะ
หนุนนี่
อ่า
เอาอีซูไปข้างหลังอะถูกแล้วถูกแล้วเนี่ย
สุหันมาข้างหน้า
ไหนหันหน้าไปไหน
ก็หันมานี่เนี่ย
ก็เนี่ยมันเข้าในกากบาทอยู่แล้วน็อตเนี่ยน่ะเนี่ยน็อตนี่เข้ากับกากบาทเห็นไหมนะถูกแล้วเนี่ย
เนี่ยก็ก็น็อตน็อตน็อตนี่น็อตนี่
นี่กากบาทไงเข้าไปหาเฟืองท้ายอ่ะอืมถอดไปทั้งถอดไป
น็อตนี่
เออ
มีปัญหาได้ไหม
อะไม่มี
อ๋อไม่มีปัญหาอยากใส่ก็แล้วแต่ที่สองคันเลยหันไปนี่นี่
ช่างอ๋อ ไหนหันไปทางไหน
นี่
อืมไปดู
ปลายน็อตชี้มาฝั่งนี้
ไปดูบิ๊กนิสสันบิ๊กเอ็มนี่หันไปทางไหนเอา
อ่านั่นบิ๊กเอ็มอันนี้ไททัน
เฮ้ยมิซูครับนิสสันเขารวมรวมอันนี้เดียวกันบริษัทเดียวกัน
อ๋อมันต้องเป็นสองหนึ่งอะดิ
ไม่ใช่เขา เอาหุ้นกัน
ไอ้งั้นต้องเปลี่ยนคันนู้นให้อาหารมันจะได้เข้ากลุ่มกันได้
อื ม มิซูนิสสันเนี่ยหุ้นกันอยู่
เออ ผมว่าอยู่ถ้าไม่ได้เถียงก็อยู่ไม่ได้แล้ว
เอาก็ผมไม่ได้เถียงผมใส่ผิดผมก็ว่าผิดเอาแหวนออกก่อนครับ อืมใส่เข้าไปเออเดี๋ยว ไม่ความสวยงามไงอย่าลืมผมจบช่างกลโรงงานเรื่องน็อตเนี่ยผมชนะยกอันนี้ดูเลย ยกอันนี้ดูข้างบนเนี่ยดันแรงๆใส่แหวนยัง แน่นนะเออ
ยกถ้อยเสียหน่อยท่าน
ไหนยกท่อเสียดูหน่อย โอ้
อ้าวทำไมมีเสียงอ่ะ
เออชนเลย
อ้าวดังข้างหลังนู่นน่ะ
อ่ามันก็แทกแล้วลูกยางดิ้นได้
ไม่เธอโยกเบาๆไม่เป็นไรหรอก
ไม่คันนี้ได้อยู่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนั้นใส่ผมมีรองเท้าผ้าใบอยู่เดี๋ยวใส่
สบายใจไป
นันยาง
มีนันยางอยู่
หรือดาวเทียม
เอาเทียม
ดาวเทียมนะ
ครับ ผมว่าอย่างนี้ดีช่าง
สลับเลยเหรอ
เออไปข้างหน้าสองอันนี้สอง
เอากันปะ
เวลาเวลาช่างคนอื่นเขาถอดเขาจะได้ว่าเราไม่ได้ไง จะว่าเราใส่ผิดก็ไม่ใช่
เออ
เออเขาบอกมึงใส่ผิดผิดยังไงเห็นไหมกูผิดตรงไหนอ่ะ
ใส่มาแบบนี้มันกลับไปแบบนี้
เออเขาใส่มาอย่างงี้ถูกแล้วไปข้างหน้าสองหลังสองผมว่าถูกแล้วเออเออ
เออเออ
เอาลงตัวเลย
เออ
อ่ะ
ดีแล้วเราไม่ต้องทะเลาะกันทีนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคันกระบะ
เขาโทษเราไม่ได้อะ
บะไมตี้กับนิสสันไม่เหมือนกันนะ
ไม่ ไม่เราเราไปข้างหน้าสองหลังสองอ่ะใครก็ว่าเราใส่ผิดไม่ได้
ไม่พี่ก็มีรถสองคันโตโยต้ามาฝั่งนี้
นะ ใครก็เนี่ย
ไอ้ ไอ้นิสสันไปฝั่งนู้น
เออแบบ
เพราะเราไม่เหมือนใคร
เรา ไม่เราใส่ให้อย่างนี้แหละนี่ใส่เหมือนวีโก้เลยครับ เนี่ยวีโก้ใส่อย่างเงี้ย ออกดูในนั้นก็ได้ตัวกากบาทเรากลางไง
แล้วทำไมเราไม่ทำไม่ไม่ใส่เหมือนกับทุกอันนะ
ซูไททันอะไรนะ
ไม่เหมือนกับอิสุ
เออยูสุ
เออ
ไหน
อิสุทั้งสองคันก็หันมาสองคันกัน
ไม่อีซูมันขึ้นต้นด้วยตัวไอ เออ ก็เหมือน
อ่ะ
ทะเลาะกันทั้งปีเท่านี้
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วไททันอ่ะขึ้นต้นด้วยอะไร
ไททันตัวที
ตัวที่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ขึ้นด้วยตัวเอ็มนะ
เออ
มิซู
ใช่หรอก มิซูไม่ขึ้นเขาเลิกเรียกมิซูแล้วเขาจะรวมบริษัทกันแล้ว
เอามารวมอ่ะ
ครับ
รวมอะไรตัดกระบะแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ
ท่านเชื่อไหมว่าถ้าเราหมุนออกมาอย่างนี้ก็ผิดได้เลย
อ๋อธรรมดาหมุนไป เดี๋ยวผมอย่าให้ผมเช็คนะแต่ถ้าผมเช็คน็อตข้างหน้าไม่ไม่ครบมีเรื่องนะ
เอาใครเนาะผมไม่เกี่ยวเด้อ
เอาเช็คก่อนเนี่ยหน่อยนะนะ
ฮะ
ผมแบกท่ออย่างเดียววันนี้
เอาใส่ไป
อ๋อเชื่อมท่อเหรอ
ไม่ผมแบกมาไม่ได้เยอะ
อ๋อนึกว่านึกว่าช่างเชื่อมท่อเชื่อมท่อเดี๋ยวต้อง
ว่าเมื่อกี้ตกใจเลย
ต้องไปเรียนใหม่
ไม่ช่างเขาบอกเขาไม่เกี่ยวผมดีใจอยู่แหละ
ผมไม่ได้เกี่ยวผมแบกเข้ามาให้ผมกลับแล้ว
ดีใจ เหรอแล้วนี่ขันน็อตนะเนี่ย
ไม่เขาบอกไม่เกี่ยวเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าแรงอยู่ไหมเออเห็นไหมนะเขามีคนเห็นด้วยเด้อเด้อ
เออใช่ตัดไปตัดไป
เอา
เออ
สบายใจ
ดีใจอ่ะ
ผมว่าแล้วจะได้ไม่ต้องเสียค่าเบียร์
โอ้ยเบียร์ไม่ได้
เบียร์พูดไม่ได้อย่างนี้
เออ
เบียร์ไม่
วางก่อน
เบียร์ไม่ได้
ได้
อย่าพูดเลย
วางวางไปเจกินเบียร์ก่อน
เมื่อวานผมหิวข้าวได้กินแน่นอนเมื่อวานมากินเบียร์ไปได้กิน
ไม่ได้ กินเบียร์สองขวดแล้วป่วยเออ
วันนี้ผมหิวข้าว
อย่าเอาตะเข้อ้อนี่ออกเลย เล่าไปเดี๋ยวจะเช็คน็อตข้างล่าง ได้แล้วครับหาน็อตผิด ไม่ได้ผิดหรอกใส่ข้างไหนก็ได้
อ่า
เนี่ยเขา
เราของขันเนี่ย
เอาแน่นเลยเอาแน่นเลยเอาแน่นเลย
ท้าย
เอาแน่นไว้ เอาแน่นไว้แน่นไว้
หน้าเขาใส่หลังจากข้างหน้า
บอบอ
แต่
เอาไอ้นั่นมาต่อหน่อยหน่อยได้ไหม
แต่รถของพี่
เอาไปเจอะ
เขาหันจากข้างหน้าไปหลัง
เอาแป๊บเรืออะไรมาต่อ ช่าง เอาแป๊บมาต่อหน่อยไหม
ก็เนี่ยทำผมเดิมยังไม่ถอด
เอาได้เลย
แป๊บมาต่อ
หลังไปข้างหน้า
จัดให้
เบอร์สิบเจ็ดบ่
คันนู้นก็หลังไปข้างหน้า
เดินไปยืมสิบเจ็ดผมมาก่อนไหมสิบเจ็ดสิบเก้าเนี่ย
ยืมหน่อยได้ไหม
ยืมมาเอาสิบสี่ตัวยาวมาด้วยดู เดี๋ยวเช็คน็อตก่อนครับได้แล้ว
แกบอกไม่ใช่แล้วแกบอก
แบบนี้ต่อได้ไหมนี่
ฮะ
แกบอกแกเอาสูตรแกเอาสูตรแกไม่เป็นไร
ทำไงก็ทำไป
ไม่เถียงครับ ให้แกเอาสูตรแกไป
ใส่แหวนแล้วครับแน่นแล้วเนี่ย นี่แน่นแล้วสามตัวโอเค
ข้อมูลอ้างอิง
ปลั๊กไฟแน่นแล้วครับ
เปิดตำราให้ดูแล้ว
แน่นแล้วสายไฟเสียบแล้วนี่แล้ว ชาร์จแตกมา
นั่นแหละคือมูลอ้างอิง
นี่ท่อเสีย
เปิดตำราให้ดูแล้วตอนนี้
ผมว่าผมผิดแล้วล่ะทำอะไรผมก็ผิดแล้ว
นี่ใส่จากด้าน
ไหน
จากเฟืองท้ายไปข้างหน้า
ไหนมาดูนะ
เกี่ยวแล้ว
อ้าวดูนี่ข้อมูลอ้างอิง
ใส่จากไหน นี่ของอะไรไททันบ่
ไม่รู้แหละมันเป็นของมาตรฐาน
ไม่ต้องของไททันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
มันจะไปเกี่ยวไง
เอ๊ะจะยี่ห้อใช้ไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นกากบาท ตัวนี้มัน เดี๋ยวตีกากบาทเนี่ย แน่นแล้วช่าง เอาเอายี่สิบสี่ด้ามแข็งมาหน่อยดิบล็อกยี่สิบสี่ด้ามแข็ง
ไม่เป็นไรผมไม่เถียงใส่เลย
ครับเช็คดูน้ำมันเฟืองท้ายหน่อย
ไอ้น้อยโอ้ยโอ้ยไอ้กันบอกลมมือ
อะไร ผมเคยเชื่อใครที่ไหนพี่ก็รู้เออพี่ก็รู้นิสัยผมนี่อันนี้ขนาดหัวหน้าช่างศูนย์ผมยังไม่เชื่อเลยผมเคยเชื่อ
เจ้าบอกลมไปคันสบาย
ขนาดลุงป๋องผมยังไม่เชื่อเลยนับภาษาอะไรคนอื่นเออผมเคยเชื่อใครที่ไหนตัวผมผมยังไม่เชื่อเลย
ขนาดขนาดขนาดลุงป๋องเขายังไม่เชื่อยังเอารูปมาอ้างอิงเลย
ช่าง อย่าแก้สูตรผมไม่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 อย่าแก้สูตรผม
มามา
ทำตามสูตรผมเป๊ะเลย
ทำไมอ่ะ
ดึง นั่งลงไปทางนู้น
ยืนไป
นั่งลงต่ำๆเลย นั่งลงแล้วดึงไปเอาแป๊บยาวจับข้างบนไว้ด้วยจับไอ้นั้นด้วยเดี๋ยว อ๋อ ไม่อย่าแก้สูตรต่อหน้าต่อตา วางมันหล่นโอ้วางมันไหลออก ใส่เข้าไปคืนไปจะมีมีไหม
มีแล้ว
เปิดให้มันไหลหน่อยดิ ไหนไม่ไหลเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องมันเห็นก่อน
เห็นไหมกล้องครับกล้องครับเห็นไหม
โอเคเห็นแล้วเอาใส่เข้าไปเออ อย่าไปเนี่ยวิธีโกงลูกค้าครับคือบอกว่าเปลี่ยนแต่ไม่เปลี่ยนหรอก เออเอาสีช็อก mark ด้วย mark ด้วย mark พอพอพออย่าไปตีอย่าไปตี เอา mark ด้วยดิโอ้ เออเวลาเขาฟ้องร้องฟ้องร้องเราไม่ได้ mark ไอ้นู่นด้วย นี่นี่แถวกลางเนี่ย กลางกบาท
อะไรอีกครับ
mark เลย
ด้วยครับไอไอไอคันข้างหน้าด้วยยังไม่ได้
เออพอ
mark
มามา mark mark มา นี่พอแล้ว นี่นี่น็อตนี่ดินี่น็อตเนี่ย mark เลย
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เออนั่นด้วยพอแล้ว
เจ้าของคลิปก่อนว่าทำไมโทรศัพท์เขาทำไมมีสายชาร์จตลอด
นี่ด้วยดิ ไอ้เนี่ยไอ้ mark เนี่ย นี่เนี่ยน็อตเทนเกียร์เนี่ย mark ไป
มา
เออแล้วอันนี้ด้วยคิดคิดยาวทีเดียวพอ พอครั้งนี้ด้วยเนี่ย น้ำมันเกียร์เนี่ยตัวสำคัญเนี่ยทั้งบนทั้งล่างนะ ตัวล่างไปเอายี่สิบสี่มาดูอีกทีด้วยกันพลาด ยาวๆเลยนะสำคัญยาวเลยไม่ยาวเลย ตรงเกียร์เลยอ่ะ
โอ้ยคืออยากเนาะ
เอายี่สิบสี่มาเช็คอีกทีนึงพอยันเช็ค
เอาเสียนเซ็ต
เช็คนิดเดียวพอเด้อ
ผมเช็คไว้แล้ว
อย่าแน่นมากนะตึงๆพอละ พอพอพอแค่นั้นแหละจบแล้ว หมดแล้วเนาะลงลิฟต์นะ ช่างเคลียร์พื้นที่ออกช่าง เดี๋ยวต้องยิงล้อออกทีหนึ่งนะ ยิงล้อออกด้วยดูเบรกหน้า เดี๋ยวลงเคลียร์คลิปก่อน